สวัสดีนะคะ YouTube นะคะพลอยนิสาแฟมิลี่รายงานตัวค่ะ กินส้มบ่ ถั่วกับมี สวัสดี FC น้องหล่าอุ๋งอิ๋งนำเด้อค่ะนะคะนางเว้าคือเก่าแวะแวะคือเก่าเด้อค่ะนะคะ มื้อนี้ทำคลิปแลงเลยนะคะมื้อนี้เนาะนะคะมันยุ่งยุ่งค่ะยุ่งทุกมื้อนะพี่พลอยแต่บ่เคยว่างดอก แต่ว่าก็ทำคลิปจ้าแด่ก็บ่เป็นหยังนะคะ แต่ว่าก็ทำอยู่นะคะทุกมื้อนะคะ เป็นแต่ว่ามีธุระจริงๆนะคะก็ทำคลิปเว้าเรื่องน้องแวะแวะคือเก่านั่นล่ะนะคะ เป็นเด็กที่ร่าเริงนะคะ โอ้ยนะคะมื้อนี้โอ้ยมื้อนี้น้องอุ๋งอิ๋งเพิ่นแต่งตัวงามเด้อค่ะนะคะ แต่งตัวแบบโอ้ งามอ่ะ เพิ่นแต่งแบบไหนก็น่ารักเนาะว่าคนแบบคนตัวน้อยๆแต่งจั่งใดก็น่าฮักเนาะนะคะ ตอนนี้น้องอุ๋งอิ๋งถึงหน้างานแล้วนะคะ ถึงหน้างานแล้ว FC พ่อพ่อแม่แม่พ่อฮักแม่ฮักพ่อพ่อแม่แม่กำลังรุมถ่ายรูปกันเลยที่นี่นะคะ นะคะบ่ต้องให้แบบพอลงรถนะคะ พอลงรถแล้วนี่รุมถ่ายรูปกันนะคะรุมถ่ายรูปน้องอุ๋งอิ๋งเป็นแต่ว่าน้องอุ๋งอิ๋งเข้างาน แบบว่าบางเทื่อมันเดินทางไกลเนาะเข้างานตาแดงสินะ พอฮอดงานแล้วก็แล่นขึ้นเวที set sound เลยสินะนะคะมื้อนี้น้องอุ๋งอิ๋งก็แบบว่าฮอดแต่เว็นแดอย่างประมาณนี้เนาะนะคะ FC ก็มาขอถ่ายรูปเนาะนะคะมื้อนี้นะคะน่าจะเป็นงานฟรีหรืองานอหย่างเนาะนะคะฟ้าแจ้งจางปางคือเก่าเนาะมื้อนี้นะคะ คนอาญะคือเก่านะคะ เมื่อคืนนี้ก็คนอาญะเลยนะคะ เมื่อคืนนี้นะคะ โอ้ยนะคะไปเล่นอยู่ไหนก็มีแต่ FC นะคะ มี FC นะคะต้อนรับน้องอุ๋งอิ๋งเนาะนะคะ ต้อนรับนะคะต้อนรับสาวน้อยนะคะ สาวน้อยเพชรบ้านแพงนะคะ องค์กรทุกๆคนนะคะพี่พลอยเชียร์พี่พลอยก็เชียร์เมิดนะคะ พี่พลอยก็เชียร์เมิดทั้งวงนั่นแหละนะคะ ช่องไหนขึ้นไลฟ์ช่องไหนทำคลิปก็ตามแต่นะคะ ทุกคนนะคะทำคลิปเนาะก็หวังรายได้กันทั้งนั้นเนาะนะคะ พี่พลอยก็กดให้หมดเลยนะคะ ช่องไหนก็ตามแต่ถ้ามีเป็นน้องอุ๋งอิ๋งพี่พลอยกดหมดนะคะน้องอุ๋งอิ๋งนะคะก็เข้าใจอยู่นะคะว่า FC มีหลายนะคะฮักน้องหลายมีหลาย แต่ว่าก็จิมีแต่น้องอุ๋งอิ๋งคนเดียวก็บ่ได้แม่นบ่นะคะ สาวน้อยเพชรบ้านแพงมีทั้งนักดนตรี มีทั้งนักร้อง มีทั้งแดนเซอร์ มีทั้ง เอิ้นหยังนะคอนวอยว่าทีนะคะถ้าบ่มีคอนวอยนะคะก็บ่มีเวทีคือกันนะคะถ้าบ่มีคอนวอยก็บ่มีเวทีนะคะบ่มีช่างไฟ นะคะ ทุกสิ่งทุกอย่างนะเขาเอิ้นองค์กรในสาวน้อยเพชรบ้านแพงนะคะ ถ้าบ่มีพ่อโจนะคะ ถ้าบ่มีบอสโจนะคะ ก็เป็นสาวน้อยเพชรบ้านแพงบ่ได้แม่นบ่นะคะ พี่พลอยคิดเด้นะคะ บางคนเขาก็บอกว่าอุ๋งอิ๋งยืนหนึ่งแม่นค่ะนะคะ ยอมรับนะคะว่าน้องอุ๋งอิ๋งยืนหนึ่งนะคะ ยืนหนึ่งนะคะ เพราะว่า FC ถามว่ามาเบิ่งไผชอบไผที่ว่ามานี่ ชอบน้องอุ๋งอิ๋งว่าซั่นเด้นะคะ ก็ยอมรับนะคะว่า FC ฮู้จักน้องอุ๋งอิ๋งทั่วโลกนะคะ ทั่วประเทศนะคะ บางทีนี่ บางทีคนอาญะมากันทั้งประเทศเลยบ่ละมั้ง ว่าซั่นเด้ เว้ากันเนาะนะคะ ประมาณนี้เนาะนะคะ ก็เข้าใจอยู่ว่า ก็ยอมรับว่าอุ๋งอิ๋งนะคะ FC หลายยืนหนึ่งนะคะ แต่ว่าโตก็จะมามองแต่น้องอุ๋งอิ๋งก็บ่ได้เนาะ โตก็ต้องมองนะคะ องค์กรทุกๆคนนะคะ ถ้าบ่มีบอสโจนะคะ ก็จะเป็นสาวน้อยเพชรบ้านแพงบ่ได้ เรื่องจริงบ่นะคะ FC พี่พลอยเว้าถูกบ่ค่ะนะคะ ถ้าบ่มีบอสโจก็จะบ่มีน้องอุ๋งอิ๋งนะคะ แล้วก็บ่มีทีมงานนักดนตรีนะคะ อาจารย์นักดนตรีนะคะ นักร้องทุกคนที่มาเป็นสาวน้อยเพชรบ้านแพงบ่ได้เลยนะคะ ฮู้อยู่ค่ะนะคะ พ่อโจเพิ่นก็สู้มานะคะ สู้มา สู้มาหลายเลยล่ะ ฮู้อยู่เนาะนะคะ แต่ว่าพลอยก็บ่เคยได้ยินดอกนะคะ ว่าบ่ฮู้จักหมอลำอีหลีนะคะ พอน้องอุ๋งอิ๋งมานี่ล่ะนะคะ ตั้งแต่มื้อแรกขึ้นออดิชั่นเลย ถึงได้ฮู้ว่าเป็นหมอลำเนาะนะคะ หมอลำเป็นจั่งซี้เองเนาะนะคะ ทางบ้านพลอยนิสาบ่มีค่ะนะคะ <laughs> ทางบ้านพลอยนิสามีแต่ลิเก <laughs> นะคะ พี่พลอยก็เลยฮู้จักหมอลำตั้งแต่นั้นล่ะนะคะ ทุกมื้อนี้นะคะ พลอยก็เป็น FC ของน้องหล่าอุ๋งอิ๋งเนาะ ก็นั่งเว้าเรื่องน้องอุ๋งอิ๋งนี่ล่ะนะคะ นั่งเว้าเรื่องน้องอุ๋งอิ๋งว่า เมื่อคืนนี้เหตุการณ์เป็นจั่งใดแด่ คนอาญะนะคะ น่าฮักนะคะ เป็นไปเบิ่งต่างสถานที่ บางสถานที่ก็โอ้ยเนาะนะ คนเราหน้าเวทีมันม่วนเนาะนะคะ มันม่วน เขาก็ถึงแบบว่าฮักกันนะ ฮัก แต่ว่าก็ฮักเกินโต ไปดึงมือน้องหล่านะคะ มาจับ จับซื่อๆ เขาก็บ่ได้ว่าดอกเนาะนะคะ วัยรุ่นก็ได้บางคนเนาะ พอจับแล้วนะคะ จับมือน้องหล่าอุ๋งอิ๋งเอามาหอม จะเฮ็ดหน้าซังมากเลยนะคะ บางคนนะคะ บางคนเฮ็ดหน้าซังอีหลีนะคะ น้องหล่าเพิ่นเนาะ อุตส่าห์ฮ้องเพลงให้ฟังนะคะ สวยๆ งามๆ นะคะ เอามือเพิ่นไปจับ บางคนเพิ่นจับแล้วก็ขอจับมือแด่ เพิ่นน้องก็ให้จับเนาะ แต่ว่าจับก็จับแต่ซื่อๆ เด้อนะคะ อย่าดึงหล่าเด้อ เดี๋ยวหล่าสิตกเวที น้องก็เว้าคำนี้เนาะ บางคนมื้อนั้นพี่พลอยไปเห็นนะ ผู้ชายคนหนึ่งนะ วัยรุ่นคนหนึ่งเฮ็ดหน้าซังขนาดเลย พี่พลอยบ่พอใจเลยนะคะ เอามือน้องหล่าไปดึง แล้วก็ไปหอมมือน้องหล่านะคะ ฮู้อยู่ว่า ฮู้อยู่ว่าแบบว่าหน้าฮัก ฮู้อยู่ แต่ว่าก็บ่สมควรที่จะเฮ็ดแบบนั้น แต่ว่าพี่พลอยเบิ่งๆ แล้วน่าสิเมาหรือว่าจั่งใดนี่แหละ ถ้าเป็นคนธรรมดานะ เขาบ่เฮ็ดค่ะนะคะ เห็นวัยรุ่นหน้าเวทีเต็มเลยนะคะ ที่ชอบหมอลำ ชอบน้องอุ๋งอิ๋ง ชอบทีมงานสาวน้อยเพชรบ้านแพง ทั้งเต้น ทั้งรำ ทั้งจวดจวดนะคะ แต่ว่าบ่มีค่ะนะคะ ผู้ใดที่มาหอมมือนี่บ่มีนะคะ มีแต่ว่าขอจับมือแด่แบบเนี้ย มี พี่พลอยเห็นนะคะ แต่ว่าต้องหอมมือจั่งซี้ โอ้ย มื้อนั้นนะพี่พลอยเห็นแล้วพี่พลอยสุนเลย <laughs> แต่ว่าก็บ่จักว่าเป็นจั่งใดแด่มื้อนั้นเนาะ พี่พลอยก็บ่ฮู้นะคะ แต่ว่าคงสิมีการตักเตือนกันแด่ล่ะเนาะนะคะ ค่ะ น้องอุ๋งอิ๋งเพิ่นก็บอกแล้ว จับได้เด้อค่ะนะคะ จับมือน้องหล่าได้ แต่ว่าจับมืออีหล่าได้ แต่ว่าอย่าดึง มันสิตกเวทีก็ประมาณนี้เนาะ แต่ก็บ่สมควรแล้วนะคะ มื้อนั้นนะว่าต้องมีคำเว้ากันได้ล่ะ คิดว่านะเนาะนะคะ จักสิเฮ็ดจั่งใดเนาะนะคะ นะคะ คนกับคนมันฮักเนาะนะคะ นี่ล่ะนะคะ สาวน้อยเพชรบ้านแพง ถ้าบ่มีบอสโจก็บ่มีน้องอุ๋งอิ๋งนะคะ ถ้าบ่มีน้องอุ๋งอิ๋งนะคะ จั่งใดล่ะ ถ้าบ่มีน้องอุ๋งอิ๋ง สาวน้อยเพิ่นก็นั่นอยู่นะคะ เพิ่นก็มีวงของเพิ่นอยู่ แต่ว่าพอน้องอุ๋งอิ๋งเข้ามามื้อนั้นล่ะ โอ้ยนะคะ สาวน้อยเพชรบ้านแพงนะคะ ดังอันดับหนึ่งได้เลยนะคะ คือยังกับพลุน่ะ พี่พลอยเว้าเลยว่าสาวน้อยเพชรบ้านแพงนะคะ มีน้องอุ๋งอิ๋งมาอยู่นำนี่ โอ้โห สุดยอดนะคะ งานหลายคักนะคะ เดี๋ยวก็วันที่ 17 ค่ะนะคะ ที่ 17 สาวน้อยเพชรบ้านแพงนะคะ เปิดฤดูกาลที่ 2 นะคะ อยู่ร้อยเอ็ดเนาะนะคะ อยู่ร้อยเอ็ดนะคะ ประมาณนี้เนาะ ร้อยเอ็ดเนาะนะคะ ซื้อบัตรเข้ากลุ่มกันเด้อนะคะ 139 บาทนะคะ แต่ว่าเดี๋ยวพี่พลอยก็สิเข้ากลุ่มคือกันค่ะนะคะ เดี๋ยวไปเนาะ เดี๋ยวใกล้ๆ ก่อนนะคะ มื้อนี้วันที่เท่าไหร่ 15 16 17 อีก 2 มื้อเนาะนะคะ นี่แหละนะคะ เดี๋ยวพี่พลอยก็สิเข้ากลุ่มคือกันค่ะนะคะ เอฟซีก็เข้ากลุ่มกันเด้อนะคะ 139 คะแนนเท่านั้นเนาะนะคะ เปิดฤดูกาล 2 วันที่ 17 นะคะ ที่ร้อยเอ็ดนะคะ ไปเบิ่งสาวน้อยเพชรบ้านแพง ไปเบิ่งน้องอุ๋งอิ๋งเด้อค่ะนะคะ เป็นกำลังใจให้องค์กรของสาวน้อยเพชรบ้านแพงเด้อนะคะ ก็เข้าใจอยู่ว่าน้องอุ๋งอิ๋งน่าฮัก พี่พลอยเป็นเอฟซีของน้องหล่าอุ๋งอิ๋งนะคะ แล้วก็เป็นเอฟซีของสาวน้อยนำนะคะ ไปนำกันนั่นล่ะเนาะนะคะ เป็นกำลังใจให้กันนำกันเด้อค่ะนะคะ น้องอุ๋งอิ๋งบอสโจเนาะนะคะ สวัสดีค่ะ